นะเป็นกำลังใจให้คำผายมักมวนนะคะจ้าขอบคุณนะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อจ้า นี่ก็ยี่สิบเจ็ดแล้วเนาะค่ะนะจ้าใกล้ที่ครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะข้าวเดียว นะคะเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาให้กำลังใจค่ะห้าคนชมค่ะห้าคนชมขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาให้กำลังใจค่ะขอบคุณนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้คำผายมักมวนนะคะเด้อจ้า ขอบคุณค่ะคนชมค่ะ ห้าคนชมนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อที่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่ะคนชมค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ ที่มันเป็นกำลังใจ <coughs> มันขาเหียบแล้วค่ะเหียบ ขอบคุณนะคะหนึ่งคนชมค่ะขอบคุณค่ะ อืม ถ้ากันไปใส่มา
Super Sigma Boy
ฮะ
Sigma Boy
ถ้ากันไปใส่มานี่
Super Sigma Boy Super Sigma Boy Super Sigma Boy
บอกว่าจะตบเราอ่ะ เออ
Super Sigma Boy
บอกว่าจะตบ
มีแต่ก็ มีแต่ได้ซื้อกินเย็นเบิดเงิน อืม
บ่เบิด
ไม่เหลือเลยติ
เหลือ
ได้ผู้ละจักบาทว่าน
สิบบาท
มาแม่นดอก
แม่ด้วยแม่ว่าสิบบาท
ผู้ละร้อย
สิบบาท คนซื้อสิบบาทนะ
ขอบคุณนะคะสิบคนชมสี่คนชมนะคะขอบคุณค่ะ
เบื่อเลยสิบบาท
ที่มาให้กำลังใจด้วยค่ะเด้
ซื้อมาบาทสิบบาท
อขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะ
เอา
คุณจามคนชมนะคะ
ไม่เหลือเลยหาสิบบาท
บางทีว่ามันใส่เด่นเมื่อไหร่เนี่ยยังบ่
เหลือเก้าสิบบาท
ลงใหม่เด้อจะมาใส่เบิดเด้อแม่ตีเด้อ
นี่เคยสิบบาทนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาให้กำลังใจค่ะสามคนชมแปดคนชมค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ปู ไม่ ปู
มาค่ะมามามาค่ะมามาตักใต้กันค่ะมาเพื่อนๆ มาตักใต้เนี่ยก็ค่ะเด้อมาตักใต้ยายป่าเนี่ยค่ะพ่อได้มีหมู่ มีผัวเนี่ยเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ
ลุกขึ้นมามา
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ
มันมันเป็นแบบ มาอะไรก่อนละกัน
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อไปเอาอัน นั่นมาปูให้น้องน้ำแม่น้ำนอนกัน
แม่ก็นอนก็มีก็นอนนี่ก็นอนไม่หันก็พอ
เออ ขอบคุณนะคะแปดคนชมค่ะขอบคุณนะคะ
แม่นอนอยู่เลย นี่สิบแล้วต่อได้
แม่นอนเตียง
ที่มาให้กำลังใจ
ห่าง
แม่
ค่ะขอบคุณนะคะแปดคน
นอน
มึงนอนอยู่ไหน
ชมค่ะขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่เข้ามา
มึงนอนกับแม่นี่
ให้การรับชมเด้อค่ะเด้อที่มาเป็นกำลังใจให้คำผายมักมวนนะคะจ้ะ
มึงมานอนกับแม่นอนในหัน
ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาให้กำลังใจค่ะมาค่ะมา
มึง นอนในห้องคนเดียว
มาค่ะมามาเป็นกำลังใจให้นะคะเพื่อนๆมา
มึงเอาอะไร น้องก็ไป
มานั่งคุยแวะๆอยู่ผู้เดียวนะคะนั่งถามเพื่อนๆนะคะเด้อนี่จ้ะ
น้องนอน
ขอบคุณหลายๆค่ะมาค่ะมา
รวยไป
ให้กำลังใจเนี่ยค่ะมาเพื่อนๆมาค่ะมา มาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะค่ะเด้อจ้าเพื่อนๆขอบคุณหลายๆค่ะที่มาให้กำลังใจค่ะขอบคุณค่ะ
ไปไหน ไปบ้าน เยอะ
ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ
ลูกเอ๋ตัวเอ๋เรียนตัว
มีคนชมค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
อื ม
ที่มาให้กำลังใจคำผายมักมวนนะคะเด้อ
หวานกลมกล่อม อร่อย
คุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่คนชมค่ะขอบคุณค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้คำผายมักมวนนะคะนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆค่ะสองคนชมนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ
วิกูได้สองอัน โคตรโชคดีอ่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสองคนชมค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กันในมือนี้นะคะนะจ๊ะ ไปดีใจหลายหลายค่ะที่เพื่อนๆเข้ามานะคะนะจ๊ะเข้ามาให้กำลังใจแวะแวะเยี่ยมชมนะคะนะจ๊ะ มาเป็นกำลังใจให้คำผายในมือนี้นะคะนะจ๊ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
วิกูโชคดีกูได้สองอัน
ที่มาเป็นกำลังใจให้กันและคำผายมักมวนนะคะนะจ๊ะ
วิกูโชคดีกูได้สองอัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสี่คนชมค่
กูก็ได้สองอัน
เอาดี
ะ
เนี่ย
สำหรับมื้อนี้ยายพัดก็สิขอลาเพื่อนๆลงซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะจ้ะ
ต้องสองอัน
เออสิไปหายามเพื่อนๆจักหน่อยเพิ่นเด้อค่ะเด้อจ้ะ ให้หน้าก็ค่อยมาพ้อกันใหม่แล้วค่ะเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้
แม่มันเป็นอย่างนั้น
คำผายก็สิขอลาเพื่อนๆไปก่อนก็ก่อนเนาะจ้ะ ไปนะเดี๋ยวก็มาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้สิลงน้ำก่อนนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อืม